สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครัวพวงมาลัยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำปูอัดผัดผงกะหรี่นะคะ เดี๋ยวส่วนประกอบจะให้ไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนอื่นก็เอาปูอัดมาหั่นแฉลบให้สวยงามค่ะ หั่นเป็นชิ้นได้ตามใจชอบเลยนะคะ หั่นปูอัดเสร็จแล้วก็ไปหั่นหอมหัวใหญ่ต่อค่ะ หอมหัวใหญ่เสร็จแล้วเราก็หั่นต้นหอมและก็ใบคึ่นฉ่ายต่อเลยค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ใครมีเป็นพริกชี้ฟ้าแดงเม็ดใหญ่ก็ใช้ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราไปทำซอสสำหรับผัดกันเลยค่ะ เริ่มเตรียมซอสกันเลยนะคะ เทนมจืดคาร์เนชั่นลงในชามผสมนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ วันนี้เราจะใช้ 2 ฟองนะคะ หรือจะเป็นไข่เป็ดก็ได้ค่ะ ตามสะดวก แล้วก็ผงกะหรี่สักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกเผาค่ะ พริกเผาถ้าเราอยากได้สีสวยหน่อยก็ใส่ตรงตัวที่เป็นน้ำมันมันเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ก่อนจะไปผัดนะคะ รสชาติแล้วก็ปรับได้ตามชอบนะคะ ซอสเสร็จแล้วเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็ใส่น้ำมันพืชประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ลงในกระทะแล้วก็กระเทียมสับค่ะ ผัดให้กระเทียมเราหอมดีก่อนนะคะ กระเทียมเราหอมได้ที่แล้วเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดเลยค่ะ แล้วก็เติมผงกะหรี่ที่เหลือนะคะ อีกประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะหรือตามชอบก็ได้ค่ะ ลงไป แล้วก็ผัดให้หอมหัวใหญ่นิ่มดีนะคะ หอมใหญ่นิ่มแล้ว แล้วก็ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ ใส่ลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดจนไข่เริ่มสุกนะคะ ไข่เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ตัวปูอัดได้เลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าใครชอบให้แห้งๆก็ผัดให้แห้งหน่อยค่ะ ถ้าใครชอบมีน้ำหน่อยก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มได้ค่ะ ผัดจนความสุกได้ที่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมคึ่นฉ่ายแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชอบเมนูอาหารทำง่ายๆ ก็ฝากติดตามช่องครัวพวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ